เป็นไงชอบไหมไทย
ชอบครับ
ถ้าชอบโตขึ้นไทยต้องมาช่วยพ่อพัฒนาที่นี่นะ
ครับ
อย่าลืมสัญญาล่ะ
สัญญาครับ
แล้ววันนั้น
พ่อไปก่อนนะ
พ่อก็จากผมไป
พ่อ
ไทย แน่ใจนะว่าคืนนี้จะค้างที่นี่
แน่ใจครับอา ผมอยากสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาให้ได้มากกว่านี้ จะได้รู้ว่าพวกเขาขาดอะไร เราจะได้ช่วยเหลือและพัฒนาให้ถูกจุดครับ ผมจะทำตามคำสัญญาของพ่อ และจะเดินตามรอยพ่อหลวง พ่อทั้งสองที่มีพระคุณกับผมมาก
ถ้างั้นพวกเราจะสานต่อความฝันของพ่อนายเอง แล้วก็สืบสารงานของพ่อหลวงในการพัฒนาชุมชน ให้แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืน ตกลงไหมพวกเรา
ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหนึ่งในมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สำนักงานก.พ.ส่งเสริมจริยธรรมทำงานเพื่อประชาชน